สมัยก่อนๆแม่ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะแม่จะบอกให้ฮะหนึ่งในตองอูนะจ๊ะเออโธ่ <laughs> อยุธยาแม่ก็เป็นตัวแม่เนาะแม่เป็นด้วยทุกอย่างสมัยก่อนแม่รับได้หมดอย่างว่าลูกๆไปประกวดสาวสองเงี้ยแม่ไปช่วยหนูแต่งตัวหน่อยนู่นนี่นั่นเอาแม่ก็ไปไปก็เกือบทุกจังหวัดเนาะก็ดิ้นรนกันนะใช่ไหมก็ช่างมันเถอะสี่ร้อยห้าร้อยแต่ก็ไปอดหลับอดนอนหน่อยชีวิตแม่น่ะเป็นชีวิตที่รับจ้างมาตลอดชีวิตไม่เคยเป็นนายคนเลยเป็นแต่ลูกจ้างคนรับทำกับข้าวมั่งแล้วก็เป็นแม่ครัวตามโรงเรียนมั่งแล้วแต่คุณครูเขาจะให้เราทำอะไรในระหว่างช่วงนี้มีแรงก็ทำได้ก็ทำไปเนาะอีกหน่อยเราก็ได้เงินสูงอายุแล้ว <laughs> ครับผมชื่อวิวัฒน์ชัยบุญเรืองนะฮะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ก็เป็นแม่ครัวรับจ้างที่โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา